สมกับเป็นสิ่งนักสู้ ฝีมือก็ร้าย ใครๆก็รู้ เคยปราบศัตรูถอยล้น ได้รับตำแหน่ง ตั้งแต่ยังหนุ่ม ผมอยู่ในกลุ่มผู้กล้า ฝีมือก็นำลำหน้า สร้างความหันษาไม่สน
เราจานง
ชัว
ก็เป็นหนึ่งเป็นคน
เอาไป
ใจถึงจริงแท้
นี่
ศัตรูไม่กล้า มาลังแก เพราะหนี ความแพ้ ไม่พ้น
ฉายานักรบ รูปหล่อ
รอก่อน
แถมยังเป็นต่อ อารมณ์ ทั้งยศศักดิ์
ขยันลำ
ก็เหมาะสม ผมไม่ ชอบคมเหงคน ผมรักชื่อ ไม่ทำชั่ว ไม่ยอมให้ตัวตกต่ำ สิ่งดีใครเตือน เดินตาม ทุกถ้อยคำเห็นคน ได้เป็น นักรบ ตัวลือเคยสร้างชื่อ เข้าชน
กราบ นายกคณพงษ์โคตรมณี
โอ้
นายกเทศมนตรี เขาชีจันทร์
แน่ โอ้ เข้าใจร้องนะ ฮะ
อ้าว
อ่า
แล้วทำไมมึงร้องแค่นี้ล่ะ
ก็รอให้นายกเขาให้รางวัลก่อนเดี๋ยวกูไหลไปเองเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวเขาก็ให้เขาใจดี
รอก่อนนายกนายกเขามาดู
มึงก็แทนที่จะร้องให้จบก่อนไปเลย
ก่อนมึงด้วนไปหน่อย
ยังไงเขาควักนายกเขาควักแล้วเขาว่าท่านจะให้คนละพัน
ไหนๆจะร้องแล้ว ครับ โอ้โห
ให้มีเงินล้าน
นายกบอก ครับ
ครับนายกครับสวัสดีครับ
เขาวัก สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมพี่สาวนะครับขอบคุณพี่สาว
ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเป็น
วีนะครับ